แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในศาลกลับทำให้ทุกคนต้องช็อกจนแทบหยุดหายใจ คุณจะไม่อยากพลาดความจริงที่ถูกซ่อนไว้นี้ ตำรวจคนหนึ่งถูกตัดสินว่ามีความผิดโดยไม่เป็นธรรม เขาถูกจองจำในคุกที่เย็นชืด แต่ในใจของเขามีเพียงความคิดถึงเจ้าหมาของเขาเท่านั้น ในคืนหนึ่งก่อนการพิจารณาคดีขั้นสุดท้าย เขาขออนุญาตจากศาลให้พบกับเจ้าหมาของเขาเป็นครั้งสุดท้าย ศาลอนุญาตด้วยความสงสัย เสียงกุญแจเหล็กดังคล้องข้อมือของเขา ร่างสูงชะโงกออกจากห้องขัง กลิ่นของคุกและความชื้นติดอยู่ในเสื้อผ้า ในสวนเล็กๆข้างศาล เจ้าหมาเดินเข้ามาอย่างช้า หาหะ ดวงตาของมันสดใสแต่เหมือนจะรับรู้ถึงความเศร้าของเจ้าของ ลมหนาวพัดผ่านใบไม้ เสียงใบไม้กรอบแกรบใต้ฝ่าเท้าของเขา ความเงียบครอบงำสถานที่ ทันใดนั้น เสียงพูดจากผู้พิพากษาดังก้องในสวน นี่คือสิ่งที่เจ้าหมาจะนำมาสู่ชีวิตของท่านหรือ เจ้าหมาหยุดเดิน มันหันมามองเขาอย่างลึกซึ้ง น้ำตาไหลรินจากดวงตาของชายผู้ถูกตัดสินผิด ความทรงจำเก่าๆเริ่มฉายชัด ความอบอุ่นของการกลับบ้าน เสียงหัวเราะที่เคยได้ยินเมื่อเจ้าหมาเล่นอยู่ข้างกาย แต่ความสุขนั้นถูกปิดผนึกด้วยคำตัดสินอันโหดร้าย จู หาหะ เจ้าหมาหันหลังวิ่งหนีไปในความมืด ชายคนนั้นวิ่งตาม แต่เสียงบีบแตรและเสียงฝีเท้าจากผู้คุมทำให้เขาหยุด ศาลทั้งหมดกลายเป็นสนามรบของความรู้สึก ผู้คนในห้องพิจารณาคดีเงียบงัน ไม่มีใครกล้าหายใจเสียงดัง ชายคนนั้นทรุดตัวลงบนพื้น และในความเงียบที่ลึกที่สุด เสียงร้องของหัวใจที่แตกสลายดังก้องไปทั่ว เรื่องราวนี้ยังคงดำเนินต่อไป แต่ในตอนนี้ ไม่มีใครสามารถทำนายได้ว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับชายผู้ถูกตัดสินผิดและเจ้าหมาที่เขารัก ชายคนนั้นนั่งนิ่งอยู่บนพื้นเย็น มือของเขาสัมผัสดินที่เปียกชื้น กลิ่นฝนที่เพิ่งตกลงมาใหม่ๆเต็มไปทั่วอากาศ ทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่ง เหมือนเวลาถูกตรึงไว้ที่จุดนั้น เสียงฝีเท้าของผู้คุมเริ่มใกล้เข้ามา แต่สายตาของเขายังคงมองหาเจ้าหมา ที่หายลับไปในความมืดของสวน ความกลัวและความหวังผสมกันในอกของเขา ทันใดนั้น เจ้าหมาปรากฏตัวอีกครั้ง มันวิ่งตรงมาหาเขาอย่างรวดเร็ว แล้วพุ่งเข้าไปในอ้อมแขนที่สั่นเทาของชายคนนั้น ความอบอุ่นที่หายไปนานกลับมา หัวใจที่แห้งแล้งกลับเต้นแรง แต่ในสายตาของชายคนนี้ ยังคงมีความสงสัยและความไม่แน่ใจ เขารู้ว่า แม้จะได้เจอเจ้าหมาอีกครั้ง แต่ชีวิตของเขายังไม่จบ ความจริงที่ถูกปิดบังกำลังรอวันที่จะถูกเปิดเผย ศาลที่เคยเย็นชา วันนี้กลายเป็นเวทีแห่งความหวังและความกล้า เสียงกระซิบในใจของเขาดังก้อง ความยุติธรรมยังไม่ตาย เจ้าหมาเห่าดังขึ้นเบา หาหะ เหมือนต้องการบอกอะไรบางอย่าง ในคืนนั้น ชายคนนั้นรู้สึกได้ว่า เขายังไม่แพ้ และเรื่องราวของเขาจะยังคงถูกเล่าต่อไป ในวันที่ความจริงจะปรากฏ แสงไฟจากโคมไฟริมทางสาดส่องลงมาบนใบหน้าที่เปื้อนฝุ่น สายลมเย็นพัดผ่านพัดพาเสียงใบไม้ไหวเป็นจังหวะเร้าใจ เจ้าหมานั่งเงียบข้างกายเขา ดวงตาของมันสะท้อนความหวังที่ลุกโชน แต่ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักแน่นดังขึ้นจากด้านหลัง ผู้พิพากษาคนหนึ่งเดินเข้ามา ใบหน้าของเขามีสีหน้าเคร่งเครียดและร้อนรน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องหมาเท่านั้น เสียงนั้นดังขึ้นอย่างเด็ดขาด เรื่องนี้เกี่ยวพันกับความยุติธรรมที่ถูกท้าทาย ชายคนนั้นรู้สึกหัวใจเต้นแรงขึ้น เหมือนทุกสิ่งกำลังจะเปลี่ยนไป แต่ก่อนที่เขาจะได้พูดอะไร เจ้าหมาปล่อยเสียงเห่าขึ้นสูง เสียงนั้นดังและชัดเจนจนทุกคนต้องหันมามอง และแล้ว เจ้าหมาก็กระโดดขึ้นมาบนโต๊ะพิจารณาคดี เปิดเผยซองเอกสารที่ถูกซ่อนไว้ในกระเป๋าของมัน ทุกคนตกตะลึง ความลับที่ถูกเก็บงำมานานถูกเปิดเผย ความจริงที่ชายคนนี้ต่อสู้เพื่อ กลับมาเป็นแสงสว่างในความมืด และความยุติธรรมที่แท้จริงกำลังจะได้รับการฟื้นฟูอีกครั้ง เสียงหัวใจที่เคยแตกสลาย เริ่มเต้นรัวอย่างมีชีวิตชีวา เจ้าหมาและชายคนนั้น ยืนหยัดเคียงข้างกัน พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับโลกใหม่ที่รออยู่ข้างหน้า ความเงียบปกคลุมห้องพิจารณาคดีหลังจากที่ซองเอกสารถูกเปิดออก แสงสว่างจากหน้าต่างสะท้อนลงบนใบหน้าของทุกคนอย่างช้า หาหะ ทุกสายตาจับจ้องไปที่เอกสารที่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง ชายคนนั้นค่อยๆลุกขึ้นยืน มือสั่นเล็กน้อยแต่สายตากลับเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เขารู้ว่าชะตากรรมของเขาและความจริงกำลังถูกพลิกผัน ความไม่ยุติธรรมที่เขาเผชิญมานานกำลังจะถูกเปิดเผย เจ้าหมานิ่งเฝ้ามองไม่ไกลจากข้างกาย เหมือนมันเข้าใจถึงความสำคัญของช่วงเวลานี้ เสียงกระซิบจากผู้ชมในห้องเริ่มดังขึ้นเบา หาหะ ความรู้สึกตื่นเต้นและกังวลผสมกันในบรรยากาศ ผู้พิพากษาคนเดิมถอนหายใจลึก และพูดออกมาอย่างหนักแน่น นี่คือหลักฐานที่ไม่อาจปฏิเสธได้คำตัดสินก่อนหน้านี้จะถูกทบทวนใหม่ และความจริงจะได้รับการพิสูจน์ ความรู้สึกโล่งใจและความหวังผสมกันในใจของชายคนนั้น เขาหันไปมองเจ้าหมา หัวใจของเขาพองโตด้วยความรักและความเชื่อมั่น นี่ไม่ใช่แค่การพบกันครั้งสุดท้ายอีกต่อไป แต่มันคือการเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ที่เขาจะได้รับความยุติธรรมอย่างแท้จริง เสียงกริ่งจากประตูเปิดดังขึ้นอย่างกระทันหัน เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเดินเข้ามาพร้อมเอกสารสำคัญ ทุกคนในห้องพิจารณาคดีหันไปมองด้วยความตึงเครียด ชายคนนั้นก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ มือของเขาไม่สั่นอีกต่อไป เจ้าหน้าที่ยื่นซองเอกสารให้กับผู้พิพากษา เปิดเผยคำสั่งยกเลิกคำตัดสินผิดพลาด และประกาศให้ชายคนนั้นได้รับอิสรภาพคืน เสียงปรบมือดังขึ้นอย่างเงียบ หาหะ แต่ในใจของทุกคนเต็มไปด้วยความรู้สึกตื้นตัน เจ้าหมาค่อยๆกระโดดขึ้นไปบนตักของชายคนนั้น จมูกของมันสัมผัสกับแก้มที่เปียกชื้นด้วยน้ำตา บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความหวัง ชายคนนั้นยิ้มอย่างแท้จริง ครั้งนี้ชีวิตเขาเริ่มต้นใหม่อย่างสมบูรณ์ เขาหันไปมองผู้คนในศาลด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความขอบคุณ ขอบคุณที่ยังเชื่อในความจริง และไม่ยอมแพ้กับความอยุติธรรม เจ้าหมากระดิกหางอย่างมีความสุข และชายคนนั้นรู้ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต เขาจะไม่ยอมแพ้ เพราะเขามีความรักและความจริงที่อยู่เคียงข้างเสมอ แต่ทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้นกลางห้องพิจารณาคดี ทุกสายตาหันไปมองอย่างไม่เข้าใจ ผู้พิพากษารับสายด้วยสีหน้าตึงเครียด เสียงในโทรศัพท์ทำให้บรรยากาศเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว มีข้อมูลใหม่ที่อาจทำให้เรื่องทั้งหมดซับซ้อนขึ้นอีกครั้ง คำพูดนั้นทำให้ใจชายคนนั้นกระตุกอย่างแรง เจ้าหมากระโดดลงจากตัก มันเดินไปยังมุมห้องอย่างไม่สบายใจ ชายคนนั้นยืนขึ้นอย่างพร้อมสู้ แม้รู้ว่าการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมยังไม่จบง่าย หาหะ เสียงลมเย็นพัดผ่านหน้าต่าง ใบไม้สั่นไหวอย่างไม่แน่นอน ความตึงเครียดในอากาศเพิ่มสูงขึ้น และทุกคนรอคอยคำตอบที่จะเปลี่ยนชะตากรรมของเขาอีกครั้ง เรื่องราวนี้ยังคงดำเนินต่อไป และไม่มีใครรู้ว่า บทสรุปที่แท้จริงจะเป็นอย่างไร ความมืดเริ่มแผ่ซ่านเข้ามาในห้องพิจารณาคดี แสงไฟสลัวสลัวกระทบกับใบหน้าของผู้คนที่เริ่มมีท่าทางกังวล ชายคนนั้นยืนหยัดอย่างมั่นคง แต่หัวใจกลับเต้นรัวไม่เป็นจังหวะ เจ้าหมาเดินเข้ามาใกล้ มันหยุดอยู่ข้างเท้าเขา หางกระดิกช้าๆราวกับรับรู้ถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น สายลมพัดผ่านกิ่งไม้ข้างนอก ส่งเสียงกระซิบเบาๆเหมือนคำเตือน เสียงผู้พิพากษาดังขึ้นอีกครั้ง ข้อมูลใหม่ที่ได้รับมาเป็นหลักฐานที่อาจเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ทุกคนเงียบสงัด ความรู้สึกไม่แน่นอนปกคลุมห้องนั้นอย่างหนาทึบ ชายคนนั้นก้าวไปข้างหน้า มือยื่นรับเอกสารในมือของเจ้าหน้าที่ เปิดอ่านอย่างใจจดใจจ่อ แต่สายตาของเขากลับเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความหวัง ในเอกสารนั้น มีข้อมูลที่เชื่อมโยงกับคนที่แท้จริงผู้ทำผิด ความจริงที่ถูกซ่อนไว้นานกำลังจะเปิดเผย และเจ้าหมาก็ยังคงอยู่เคียงข้าง เป็นพยานเงียบๆที่ไม่มีวันหายไปจากชีวิตของเขา ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป แต่ชายคนนั้นรู้ดีว่า เส้นทางข้างหน้าจะไม่ง่ายเหมือนเดิม และเขาต้องเตรียมใจสำหรับความจริงที่จะมาถึงอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เสียงหัวใจของชายคนนั้นดังขึ้นชัดเจน ในความเงียบที่หนาทึบของห้องพิจารณาคดี เขายืนตัวตรง แต่ภายในเต็มไปด้วยความหวั่นไหว เจ้าหมาก้าวเข้ามาใกล้ ลูบไล้ขาของเขาด้วยจมูกอุ่น เหมือนส่งผ่านพลังใจให้กันและกัน ผู้พิพากษาเปิดอ่านเอกสารอย่างละเอียด ทุกคำพูดที่ออกมาจากปากเขานำมาซึ่งความหวังใหม่ มีหลักฐานชัดเจนที่พิสูจน์ว่าเขาไม่ได้ทำผิด เสียงลมหายใจของผู้ฟังเปลี่ยนไป จากความสงสัยกลายเป็นความเชื่อมั่น ชายคนนั้นรู้สึกน้ำตาไหลริน ความอยุติธรรมที่เคยกดทับเบาบางลง เจ้าหมายังคงยืนเฝ้าอย่างภักดี เหมือนรู้ว่าชีวิตของพวกเขากำลังจะเปลี่ยนไป และในค่ำคืนนี้ ทุกความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานจะกลายเป็นบทเรียนสำหรับการเริ่มต้นใหม่ ที่เต็มไปด้วยความหวังและความจริงใจ ทันใดนั้น เสียงประตูเปิดกึกก้อง เจ้าหน้าที่นำผู้ต้องสงสัยตัวจริงเข้ามาในห้อง สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่ชายคนนั้น และเจ้าหมาเงียบสงบอยู่ข้างกายเขา ผู้พิพากษาประกาศอย่างหนักแน่น ข้าพเจ้ายอมรับคำพิสูจน์นี้ และยกเลิกคำตัดสินก่อนหน้า ปล่อยตัวจำเลยทันที ความรู้สึกโล่งใจพุ่งพล่านในใจชายคนนั้น น้ำตาแห่งความสุขไหลริน เจ้าหมากระโดดขึ้นมากอดเขาอย่างเต็มรัก ผู้คนในห้องพิจารณาคดีเริ่มปรบมือ และบรรยากาศเปลี่ยนจากความตึงเครียดเป็นความอบอุ่น ชายคนนั้นยืนขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวังและความเชื่อมั่น เขาและเจ้าหมาออกจากห้องพิจารณาคดี ก้าวไปข้างหน้าด้วยความเข้มแข็ง เรื่องราวของเขาสอนให้รู้ว่า ความจริงย่อมชนะเสมอ แม้ในเวลาที่มืดมนที่สุดก็ตาม เมื่อชายคนนั้นและเจ้าหมาเดินออกจากห้องพิจารณาคดี แสงแดดอ่อนๆสาดส่องลงมาทักทายอย่างอบอุ่น เสียงนกร้องก้องในสวนด้านนอก ความเงียบสงบกลับคืนมาอีกครั้ง แต่ในใจของเขา ยังคงมีร่องรอยของความเจ็บปวดและความทรงจำเก่า หาหะ ที่แม้เวลาจะผ่านไป ก็ยังไม่อาจลบเลือนได้ง่าย หาหะ เจ้าหมาหยุดเดิน มองไปยังเส้นทางข้างหน้า ราวกับรู้ว่า ชีวิตที่รออยู่ข้างหน้านั้น จะเต็มไปด้วยความท้าทายใหม่ หาหะ ชายคนนั้นยกมือขึ้นลูบหัวเจ้าหมาอย่างรักใคร่ ทั้งสองพร้อมที่จะเผชิญกับวันพรุ่งนี้ ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งและไม่ยอมแพ้ เรื่องราวนี้ไม่ได้จบลงเพียงเท่านี้ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของบทใหม่ บทที่เต็มไปด้วยความหวัง และการพิสูจน์ว่า แม้ความอยุติธรรมจะทำร้ายเราแค่ไหน ความจริงและความรัก จะเป็นแสงนำทางให้เราเสมอ สายลมเย็นพัดผ่านใบไม้ เสียงนกร้องในยามเช้าก้องกังวานทั่วบริเวณ ชายคนนั้นและเจ้าหมายืนอยู่ตรงหน้าทางเดินที่ทอดยาวออกไป แสงแดดยามเช้ากระทบกับใบหน้าของเขาอย่างอบอุ่น ในหัวใจของเขา ความรู้สึกหวาดหวั่นผสมผสานกับความมั่นใจ เขารู้ว่าการเดินทางข้างหน้านั้นจะไม่ง่าย แต่มีเจ้าหมาเป็นเพื่อนเคียงข้าง ไม่มีอะไรที่จะทำให้เขาหยุดยั้ง เสียงฝีเท้าของเขาและเจ้าหมาก้องกังวานบนทางเดิน ทุกก้าวที่ก้าวเดินคือการพิสูจน์ความจริง และการเผชิญหน้ากับความยุติธรรมที่แท้จริง เขาหันมามองเจ้าหมา รอยยิ้มอ่อนโยนปรากฏบนใบหน้า และในใจของเขา ความหวังที่เคยถูกบดบัง ได้กลับมาส่องสว่างอีกครั้ง เรื่องราวยังคงดำเนินต่อไป แต่ครั้งนี้ เขาไม่เดินคนเดียวอีกต่อไป เสียงหัวใจของเขาเต้นสอดประสานกับเสียงเห่าของเจ้าหมา พวกเขาก้าวเดินไปด้วยกันในเส้นทางที่ยังไม่รู้จุดหมาย แต่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่นและความรักที่ไม่เคยจางหาย แสงแดดส่องผ่านใบไม้เป็นแพทเทิร์นที่สวยงาม ลมพัดเอื่อยๆช่วยปลอบประโลมความเหนื่อยล้าในจิตใจ แต่ความรู้สึกตื่นเต้นและกังวลกลับเพิ่มขึ้นเรื่อย หาหะ เขารู้ว่าหนทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่ครั้งนี้เขามีความกล้าที่จะเผชิญหน้า และเจ้าหมาก็คือพลังที่ทำให้เขาไม่ยอมแพ้ ในหัวใจของเขา ความหวังและความจริงได้รวมเป็นหนึ่งเดียว เรื่องราวที่เคยถูกปิดบังกำลังจะถูกเปิดเผยในที่สุด และพวกเขาจะเดินไปข้างหน้า ด้วยหัวใจที่แข็งแกร่ง และความรักที่ไม่สิ้นสุด เสียงก้องของฝีเท้าทั้งสองคนและสี่ขา สะท้อนในยามเช้าของเมืองที่ยังคงเงียบสงบ ชายคนนั้นมองไปรอบๆด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เจ้าหมายังคงเดินเคียงข้างเขาอย่างภักดีไม่ห่าง แม้ปัญหาและความท้าทายยังคงรออยู่ข้างหน้า เขารู้สึกว่าครั้งนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะไม่ยอมให้ความอยุติธรรมมาทำลายชีวิตอีกครั้ง สายลมพัดเอื่อย หาหะ พัดพากลิ่นดินและความหวังใหม่เข้าสู่หัวใจของเขา ทุกก้าวที่เดินไปข้างหน้า คือการเริ่มต้นใหม่ที่เต็มไปด้วยความแข็งแกร่ง เรื่องราวนี้ยังไม่จบ แต่มันคือบทใหม่ของชีวิต บทที่มีทั้งความจริงและความรัก ที่พร้อมจะนำทางให้เขาก้าวผ่านทุกอุปสรรคไปได้อย่างมั่นคง ทุกก้าวเดินของเขากลายเป็นเสียงสะท้อนแห่งความหวัง เจ้าหมามองขึ้นมาด้วยดวงตาอบอุ่นและภักดี ความรู้สึกที่เคยถูกทำลายเริ่มฟื้นคืนกลับมาอย่างช้า หาหะ ในยามเช้าที่แสงแดดเริ่มสาดส่องเต็มพื้นที่ ชายคนนั้นรู้สึกได้ถึงพลังใหม่ที่ลึกลงในใจ เขาไม่ใช่แค่ผู้ถูกตัดสินผิดอีกต่อไป แต่คือผู้ที่ต่อสู้เพื่อความจริงและความยุติธรรม เสียงหัวเราะเบาๆของเจ้าหมาก้องในความเงียบ ราวกับเป็นคำมั่นสัญญาว่าจะไม่ทอดทิ้งกัน เส้นทางข้างหน้ายังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่เขาพร้อมแล้วที่จะเดินต่อไปด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง เรื่องราวของเขาและเจ้าหมา จะถูกจารึกไว้ในความทรงจำของผู้คน เป็นบทเรียนที่บอกว่า ความรักและความจริงจะนำทางเราเสมอ แม้ในเวลาที่มืดมนที่สุด เสียงลมพัดพาใบไม้ปลิวไสวรอบตัวชายคนนั้น ความเงียบสงัดของยามเช้าทำให้ทุกสิ่งดูชัดเจนขึ้น เขาก้าวเดินอย่างมั่นคง ไม่รีรอและไม่ลังเล เจ้าหมาเดินตามอย่างเงียบเชียบ ดวงตาของมันเปล่งประกายด้วยความภักดีและความหวัง ทั้งสองเหมือนเป็นหนึ่งเดียวในโลกใบนี้ ชายคนนั้นรู้ดีว่าทุกก้าวที่ก้าวไป ไม่ใช่เพียงแค่การเดินทางของร่างกาย แต่เป็นการเดินทางของจิตใจ ที่เต็มไปด้วยความกล้าและความรักที่ไม่เคยสูญสลาย ในหัวใจของเขา มีเสียงกระซิบของความจริงและความยุติธรรม ที่พร้อมจะปลุกพลังให้เขาต่อสู้ แม้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะยังคงไม่แน่นอน แต่เขากับเจ้าหมา จะเดินไปด้วยกัน ก้าวต่อไปด้วยความหวังและความเชื่อมั่น ไม่มีอะไรจะหยุดพวกเขาได้อีกต่อไป แสงแดดยามสายสาดส่องผ่านต้นไม้ใหญ่ ชายคนนั้นและเจ้าหมายืนหยัดกลางทางเดินที่ทอดยาว ทุกย่างก้าวของพวกเขาเต็มไปด้วยความหมาย เหมือนกำลังสร้างบทใหม่ของชีวิต เสียงนกร้องเพลงประสานกับลมที่พัดเบา หาหะ สร้างบรรยากาศอบอุ่นและเต็มไปด้วยความหวัง ชายคนนั้นหันไปสบตาเจ้าหมา รอยยิ้มอ่อนโยนปรากฏบนใบหน้า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาพูดเบาๆเหมือนไม่อยากให้เสียงดังเกินไป เราเดินไปด้วยกัน เจ้าหมากระดิกหางอย่างเต็มใจ พร้อมเป็นเพื่อนแท้ในทุกเส้นทางข้างหน้า ความรักและความจริง จะเป็นแรงผลักดันให้พวกเขาก้าวไปสู่อนาคตที่สดใส และเรื่องราวนี้ ยังคงดำเนินต่อไป ด้วยหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ และความหวังที่ไม่มีวันดับสิ้น แสงแดดยามบ่ายเริ่มทอประกายอบอุ่นบนใบไม้ ชายคนนั้นและเจ้าหมาเดินผ่านถนนที่คุ้นเคย เสียงฝีเท้าของพวกเขาส่งเป็นจังหวะเรียบง่าย เหมือนเพลงบรรเลงที่ไม่มีวันหยุด ความเงียบสงบปกคลุมรอบตัว แต่ในใจเขากลับเต็มไปด้วยความหวังและความมุ่งมั่น ทุกก้าวที่ก้าวเดินคือการเริ่มต้นใหม่ ที่ไม่กลัวสิ่งใดอีกต่อไป เจ้าหมากระโดดขึ้นมาอยู่ข้างหน้า ดวงตาของมันเปล่งประกายความเชื่อมั่น เหมือนบอกว่าเขาไม่ได้เดินคนเดียว มีเพื่อนที่ซื่อสัตย์เคียงข้างตลอดเวลา ชายคนนั้นมองไปยังฟ้ากว้าง รู้ว่าชีวิตจะยังคงเต็มไปด้วยเรื่องราวอีกมากมาย แต่เขาพร้อมเผชิญกับทุกอย่าง ด้วยหัวใจที่กล้าหาญและเต็มไปด้วยรัก และเส้นทางข้างหน้าจะไม่มีวันหยุด เพราะพวกเขาจะเดินไปด้วยกัน อย่างไม่ยอมแพ้และไม่ละทิ้งกัน แม้ในวันที่มืดมนที่สุดก็ตาม ลมพัดเบาๆพัดผ่านเส้นผมของชายคนนั้น เจ้าหมาวิ่งไปข้างหน้าอย่างกระตือรือร้น ทุกก้าวที่พวกเขาก้าวไป เต็มไปด้วยความมั่นใจและความหวัง แม้โลกภายนอกยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน หัวใจของเขากลับสงบและเข้มแข็งกว่าเคย เสียงนกร้องระงมในท้องฟ้าไกล เหมือนเป็นสัญญาณแห่งการเริ่มต้นใหม่ เขาหยุดเดิน มองไปยังเส้นขอบฟ้าที่ทอดยาวไม่มีที่สิ้นสุด และพูดกับเจ้าหมาด้วยเสียงอ่อนโยน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะผ่านมันไปด้วยกัน เจ้าหมากระดิกหางอย่างเต็มใจ และพวกเขาก็เดินต่อไป ท่ามกลางแสงแดดและสายลมที่อบอุ่น พร้อมใจที่ไม่ยอมแพ้ และความรักที่ไม่เคยจางหาย วันที่ฟ้าสางขึ้นใหม่ ชายคนนั้นและเจ้าหมาเดินเคียงข้างกันบนทางเดินที่เต็มไปด้วยแสงแดด สายลมอ่อนๆพัดพาความอบอุ่นเข้ามาในหัวใจทั้งสอง พวกเขาหยุดยืนมองไปยังอนาคตที่สดใสเบื้องหน้า แม้ว่าเส้นทางที่ผ่านมาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความท้าทาย แต่ทุกบทเรียนได้หล่อหลอมให้เขาแข็งแกร่งขึ้น เจ้าหมากระดิกหางอย่างสุขใจ เป็นเพื่อนแท้ที่ไม่เคยทิ้งกันแม้ในเวลาที่มืดมนที่สุด ชายคนนั้นยิ้มอย่างสงบ รู้ว่าความรักและความจริงคือสิ่งที่นำทางชีวิตเสมอ และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันข้างหน้า เขากับเจ้าหมา จะเดินไปด้วยกัน พร้อมหัวใจที่เต็มเปี่ยมด้วยความหวังและความเข้มแข็ง เรื่องราวของพวกเขาจบลงที่นี่ แต่บทใหม่ของชีวิตเพิ่งเริ่มต้นขึ้นอย่างงดงาม ด้วยความรักที่ไม่สิ้นสุด และความเชื่อมั่นในพรุ่งนี้ที่ดีกว่าเสมอ